เลย
ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำตามคลิปของน้องคนหนึ่งนะที่เขาบอกว่า ขอโกโจนะครับ แต่ว่าเราทำโกโจให้ไม่ได้จริงๆเราก็จะมารีวิวอันนี้แทนนะครับ ตัวละครนี้ชื่ออะไรก็
เออก็ขอโทษด้วยไม่มีอะไร
ผมก็ไม่รู้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ทำก็เลยมาทำแบบนี้ ใครสนใจแล้วอยากเล่นนะครับ ก็เล่นได้เลยครับ Legend Battleground นะครับอ่ะเรามารีวิวกันอ่ะสเก็ต skill หนึ่ง
แป๊บนึง เดี๋ยวขอ shift lock แป๊บนึงโอ้ย skill หนึ่งแต่อย่าเพิ่ง
เท่มากเลยนะครับผม
skill สองก็
ก็จะเป็นการแบบนี้
skill สองก็ skill สามอ่ะ
เป็นการต่อยแล้วก็ผลักออกไปนะครับ skill สาม
skill แล้วต่อไปก็ skill สี่ skill สี่ก็
อ๋อมันเป็นเคาน์เตอร์อ่ะเราจะมา
มันเป็นเขา
เองรีวิวก่อนบล็อกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนต่อยก็จะเป็นต่อยแบบนี้ก็ต่อยไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรีวิวด้วยต่อย ต่อย
ไหนไหนลองเคาน์เตอร์เลย เอ็งลองตีเขาเลยสามสองหนึ่งตีเลยตีเลย
อุ้ยนี่ครับก็จะเป็นการต่อยต่อยแล้วก็ถีบครับเดี๋ยวเรามารีวิว เขาจะไม่ไหวเขาจะวางสายแล้วนะ
ขอโทษ
เขาพูดแรงก็นี่หมดเลย
โอเคโอเค
นี่นะ ก็คือนะครับต่อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถทุบได้เหมือนใน Strongest Battleground เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อยกันว่ามันมีต่อยขึ้นไหม
เมื่อกี้ลอง
ลองต่อยว่ามันมีไหม โอ้ทุกคนมันต่อยขึ้นด้วยนี่นะครับแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองแต่เราจะไม่มีนะครับ
ได้
อุ้ย ต่อยแล้ว ทุกคนเดี๋ยวเคาน์เตอร์ แล้วผมจะตาย
ตายใช่คนทรยศ
ไม่นะครับ
โอ้ย จะบ้าตายไอ้ก็มองว่า ว่ากู โอ้ยทำเป็นโคเทเลยทำเป็นโคเท ถ้าใครอยากมองโดนหน้ามันน่า ผมไม่แนะนำ ยังไม่ทำอะไร ก็ตึก คนเก่งต้อง Battle Off ก็เป็นแบบนี้แหละ มาจริงก็มาดีแน่จริงก็มาดีไม่จริงก็ ไอ้ยืยไปดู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 
เดี๋ยวเพิ่งนะ
เพื่อนผมติดธุระผมขอตาม ไหวไม่โดน ตูมแดกแล้วก็เอาไกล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 
เฮ้ยมา
อัน หนึ่ง
โอเค
นี่
มา ตัวเนี้ย
นิ้ว
เฮ้ยมาดูกันครับอันตีเป็นไงเฮ้ยโอเค
skill แรก skill แรกมา skill แรก skill แรก skill แรก เวลา1 นาที skill แรกไปไหน เฮ้ยลองกับดำนี่ skill แรก skill สาม skill สาม โอ้ย skill ผมขอลอง skill สองก่อน skill สอง skill สอง เฮ้ยนี่ไง skill สองตุ้ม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  ไม่หิวกระดูกด้วยฮะ
ลองดูสิฉัน
แจ๋ว ไอ้ skill สาม
เจ้า
skill สาม skill ไม่มี โอ้ยเนี่ยนะทุกคนต่อไปเราไปรีวิวอันนี้เลยดีกว่า
ไม่เรารีวิวอันนั้นไม่ได้เจอ
นี่นะครับคือ skill ที่ดี
ไม่ไม่ต้องตีแล้ว เอง ของใครเองจะได้เรียนเต็ม
เออเลย
มาไปดูคอมโบครับ
เลือดเต็มแล้วไงต่อ
สาม มาเองมายืนหน้าเขาครับเอง เอ้าเองหายไปไหนกันวะ เอาอยู่นั่น
อ่ะ
อาจจะมาเปิด ulti ครับ ulti คือมันจะโดนสุดเขตด้วยนะครับเอามาดู ไม่ต้องหลบสุดเขต
รู้เหรออยู่ไหนโอ้ย กูไม่รู้ได้ไงวะเฮ้ย เจอ เฮ้ยโทษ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 อ่ะ
นะครับ ulti มันจะโดนศัตรูด้วยนะครับ
มาเอาเลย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 มากับเขาเลยเอาเลยเอาเลยเจ้าหนึ่ง
skill
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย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 
เออ
อุ้ย
อุ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายเอาต่อเอาต่อเอาต่อเลยเอาต่อยังไม่ตายยังไม่ตาย skill สองให้มันตายไปเลย
skill สอง เดี๋ยวก็ไป
ต่อไป skill สามเดี๋ยวเขารีบพุ่งไปเดี๋ยวเขารีบพุ่งไป อยู่นั่นไงอยู่นั่นไงเขาอยู่หลังเองไงเขาเห็นเองแล้วอยู่นั่นอยู่นั่น
อยู่ไหนอะเขาอยู่ ไม่ใช่ มันนี้ก็อยู่ตรงนี้
เอาเลยเอาเลย
skill สามนะครับมันแบบนี้
เอออะไรเนี่ย เออ skill สี่ skill สี่
skill สี่มันจะเปิด
มังกร
ไอ้ยืนอยู่นั่นเอง อ้าวไม่ได้ไม่ได้ เล่นก็ได้
เออโอ้ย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 ไอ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 
เนี่ย
อืม
เนี่ย
โอ้ย
เอ๊ะเรายังไม่เห็นเลยเรายังไม่เห็น skill สี่เลยว่ามันทำอะไรได้ มันนี่ เรามาสู้กันต่อ เดี๋ยว
ได้นะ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 เพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงวันนี้เลยดีกว่า ตอนนี้มันเป็นเวลา 1 ทุ่มโอ้ยทุ่มละ ทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นมานี่
ก็มานี่
เขาแต่เพื่อนเอามานี่ นี่ไง
เหนียงนี่ ไม่โดน ทำอะไรได้วะ ยังไม่โดนนี่ คนผมก็ตึงอยู่นะเพราะผมเล่นอยู่ต้อง ผมไม่ได้แล้วผมเป็นลูก ศิษย์ เอ้ย มันอยู่ไหนวะเอ้ยอยู่ในพุ่มไม้ เฮ้ย ได้นะได้นะ ได้นะได้ ไม่ได้สีแล้วสำหรับนี้นะครับวันนี้ก็มารีวิวอะไรเพื่อนวันนี้มา
มัน เหลืออีก skill หนึ่งอาจจะเป็น skill secret ก็ได้นะเพราะมันใช้ยาก
เออเองมาหาเขาหน่อย
ได้เราจะเรียกมันว่า skill secret แล้วกันนะครับเพราะว่ามันใช้ยากมาก
ผมแอบเพื่อน
แต่ผมก็ไม่รู้ว่า secret อยู่ไหนนะเพราะว่า map มันกว้างเหลือเกิน
หุยเล่นซอฟแมปยังได้เลย
ผมไม่รู้ว่า secret อยู่ไหนนะผมจะไม่หาแล้วกันนะ
อุ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอยู่ในพุ่มไม้
โอ้โหแล้วอย่างเนียนไม่เห็นหรอก
อยู่ไหนอ่ะ
มาได้เดี๋ยวผมจะสอน combo นะครับใครที่
เอามาคอมโบกับผมเลยเอาเลย
อย่าเพิ่งเองก็ ครับผมทำการต่อยต่อยต่อย ต่อยลงครับ ต่อยครับ ตาม
สอนคอมโบกับครูฝึกสอนเขาเป็นบอส
ได้
เดี๋ยวคลิปนี้ไปลง TikTok ดีกว่า
ต่อย ร่าง ย่อโย เองได้ ulti แล้ว เดี๋ยวเขาจะเปิด ulti เลย
เดี๋ยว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 ให้หน้ากล้องเขาก่อน เดี๋ยวเขาต้องไปลง TikTok ด้วย เอา ไม่ได้โดนหรอก ไป skill secret เอาเลย เอา skill secret เลย
ไม่ได้ต้องอยู่ไกลๆ เดี๋ยวเขาไปไกลๆ ก่อน
เอาเลย อุ้ยใช่ด้วย
เฮ้ย
โอ้ยลากกูเนี่ย เฮ้ยตูมทีเดียวตาย ทีเดียว โอ้โหคอหลุดด้วย
เจียวตาย ไม่หมดเกมไม่หมดมาเร็ว
และเองจะจบคลิปตอนไหนอะ ชุชุโอ้ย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 ตึ๊ดโอ้เห็นกระดูกด้านไหนเนี่ยยังไม่ตายครับ ยังไม่ตายครับ ยังไม่ตายดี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 เดินไปเดินไปเดินไปแล้วก็ตูมเอ้ยไม่โดนโอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าใครอยากเล่นก็มาอยู่ก็มาเล่นได้นะครับด้วยแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ
สำหรับใครสายเติมก็เติมเอาตัวจุนได้เลยนะครับ แต่ว่าเราสายฟรีเนาะ
ตัวจุนก็ชื่อว่ามิถุนายนนะเอาละครับ เดี๋ยวผมขอไปโพสต์ลิงก์แป๊บนึงนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี่ครับ ให้ทุกคนพิมพ์ได้เลยนะครับ ชื่อว่าแบบนี้นะครับ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับนะครับสำหรับครับจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ในการรีวิวสนามรบในตำนานนะครับ ชื่อว่าสนามรบในตำนานแหละสถานที่ก็ว่า F was V ไม่อ่านไม่ออก ตกภาษาอังกฤษอ่ะสำหรับครับจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย
เรานะว่า Legend Battleground
บ๊ายบาย
บายครับ